สบายดีสบายดีพี่นอ้องเอฟซีทางฟังไทยแล้วก็ฟังลาวนะพี่น้องยินดีตอนรับเขาสูสองน้องอ่อนสองซูเแลียงผูกกับอ่อนคือเกา่าพี่น้องมือนีมีแเนี่ยจะมาสุดไผเพราะว่าตัดสูตรเตรียมไปงานพี่น้องมีงานนะจ๊ะบ้านเรามีงานอ๋อยพี่นอ้องมันนี้จะมาอัปเดตอ่ะ ุดเสือผาที่อ่อนเคยไปตัดในห่านซางในบ้านคือห่านเอือดดาวมูสดีมเนาะมูอดีมสาลาสิบแปดอะไรเป็นน้องไปตัดเทือนเพลินเคยไปตัดอะไรทีนึงกะงามก็เลยตัดเอาตัดเทือนเพลินอีกสื่อผาเทือนเพลินเพาะเพลินอามาคายแลวกะตัดเทือนเพลินเลยเนาะพี่น้องอามาคารกะตัดเทือนเพลินรพอมตัดอ่อนเอาตัวหนึ่งมีเนาะเอาตัวนึงเอ้ยมีเนาะเอาสองตัวอ่อนเอาตัวหนึ่งแล้วกะแล้วก็เอาสินไปยี่เพลินเพลินเพาะเพราะซื้อมา เพราะว่ามีจะแพ้เสืออย่างนี้เพื่อนๆก็เลยซสือสิทธิ์มามา้มันใ่เม็ดกันนะพี่น้องเวลาไปงานมาจังหรือว่าเขางานพักวนอ่อนเองบ่เนาะพ่เมียเนาะอ่าตัดไรไปงานดองหรือว่าลงวัดลงวาก็ได้นะพี่น้องไปบึ้งเนาะพี่น้องว่ามันงามอยู่บ่ออนใ่แล้วมันสีคืออยู่บ่พี่น้องเสือ่อนที่ไปยิบอันยิบมาเนาะแพ้มันนะแพ้แพ้เสือนะพี่น้องแต่ว่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบพันเกีบ จ็ดสิบกับประมาณสองสองร้อยบาทนี่ลนนเลยพี่น้องประมาณสองร้อยบาทน้องเพล้วค่ะค่ายิบต่างหากเนาะนี่สิเป็นสีนี้ออนปีนี่พี่น้องแบบบ่อยมันตายสีดิก็เลยปีนในนี่เนาะนี่พี่น้องอันนีเสือยิบนำไปดาวเนาะสือแต่งงานนี่พี่น้องเด้อใขสอขอขอข่แบบนี้แต่งงานก็นได้น่าเลย พแพมันก็าลงมากไ,แไปแ,แม่เขาไปเปลี่ยน,นนะโอ้แบบนี้แล้จะกำลังเหตดเบิงทรายมากจะสีอึกไปแม่ไปทรายนะย้อนสีทรายให้เบิองนอกแปะไปแปลงหลังกันไปยิ้มเพื่อสดงแลมันเท่าไหรก่อนเจิบเนาะเกาซิบแขามเกซิบบอยิ้มปวดต่างาเอา แพรกับเกาซีแพรขามนะแพนั่นนะหาซีหเือเจ็ดซีอีแมนนหาซีเน่ยนี่กันีแบรนดอรได้หชินล้านได้ซื้อมานะเซนหาเจ็ดเซนเจ็ดุ่นหมอนใบโตนั่นไปเลยซื้อเื่องใบโตก็จะเอาเพื่งเข้าโตโต้หรอโต้เซนหาเถอะไปแมไปแปลงหลังนะถามว่งเด้พี่น้องนั่งแบบสีเดินออกมาชาวอิงชาวอิงก็รักไปจอบเอื้อยเพื่อนพี่น้อง เส้นน่งแบบปรากฏตัวเลยจ้าออกมาเลยนางแบบโอ้พี่น้องงานได้เลยวาน้ำมาสินไปเลยปะอันเสียนมี่มิจิบุทาวเข้ามากไทคนปะคนจะได้หุณนุมกับไซไลทหน้าพี่น้องเนาะอันเดีหุ่นยี่เอออกเอลยี่สิบสองน้ำหนักลงกี่สินคับครับนะอกสาสิบ โอ้ันทิ่จีเอสะ้มีคนรักของดีอีกแล้วเอาลกในกว่านั้นโอ้มีบริการน้ำนะอ้ยเบตเบเห้องดีหยได้น่ะเลออ่อนรักห้องดีไปเซยออใส่เกือแล้วเนอ่อน โอ้ยอยู่ได้เกืบสันยองดีมซื้อมา,อาด้วยนี่สองอ๋อขาสองไอทีวีส,สุดสองงามประจำบ้านห้วยเอาาไปงานงานอยู่งานกันทีาโพาสก่อนแล้วไอ้ล้างตอนนี้อันท่านานี่งานดองงานเพียงหน้าแหวบทองขาวหน่อยนึงอืม น้องหลองจากโซนั่งแแบบแล้วๆใส่แล้วเไปไปดองนะพี่น้องไปพูดพักลองสุดกับกระเกงลองกระเทยลองกับใส่ไปเลยนจ้าเฮือเฮือได้พี่น้องแค่กับได้ใส่ฮือพี่น้องนักขี้เกา่าเนี่ยจักสอบใส่ลุงโพท่านั่า์

นนเป็น,นอกตายซ้ะซา,าอุไอซีอ่อนนะคองแสะคองนัวแล้วก็พักแปล์กระตลายก็แสดงกับผู้สืบพักนะทุกวันในสวนนี่เยอะอันนี้กระโบงไม้ไม่พักเพื่อสเบียพักเพื่อนหอมหน่อยหอมหน่อยก็พักสี่มันบ่พักสะัดเหลนงไปบ้แล้วเนาะอันนี้ก็พักบักวโอหใหญ่พี่นนกเน,นี่นนยในกอมเนี่ย พักสลัดยังเดือคเคืองนานเนี่ยไปก็เป็น,น,นชวนพักมายอมมาเยี่ยม,มนันดนนม พักพี่น้องนั่นีน่ตะกี่เป็นเจะเกาะน,นั่นอ่ะเราไป็นซาซิลาก,กันนั่นนิ่หนิเชื่อว่าปลูกไม่บ่กบวัวปลูกเกลาแล้วมันบ่งามพี่น้องเออพักบวับวหัวตัวน,นั่นอ่ะมิต่พักบวนะัวแบงหนังอ่ะสวยไหมสวยไหมมีมยาคานมาแล้วเจ้ากันมาเ,เจ้าบวชจัวมาแต่บวชจัวบ่ ผุนเด้อนานผุนเด้อประกาศตดปุ๊ <uk> พกักเขาเป็นตะเด็กกินแต,มนนต,นตนน่มีแต่แมงซ้อนนี่แหละประกัดหอกาะเด่นเด็กประกาศตดประกาศฮึ่นเหมือนเสาเมื่อวานนี้โลกขันสมพี่น้อง ตัดสุดมานใส่โฮสพักเนาะพี่น้องตัดสุดสิไปงานมาได้ก็บ่ได้ไปเลอเอาไว้ไปงานตัวเองพี่นองพักส้มนานเบิดเนาะพี่น้องเลือสำนิ พักน้ำงามเนี่เหรือว่าำนี้กันล่างปลูกขึ้นชิบ่ท่านกินดอกเบิ่งโซ่งีพักอันนี้น่างามขโมยไก่เขามาเคลียพี่เนาะสองเถื่อไก่เขามาเคลียนะมีหน่อยซูนยางคักเลยซูนแบบซูนซูดเออพักบบงนะลูกเพราะว่าพักโบงพันละฮดอยู่พักทางสายนี่ก็พันฮดนี่พักตังโอนี่ เบี้ยสิกาบี้ยนั่นเนาะพี่เนาะหมักทัวเนาะหมักทัวพุม่มเดือดสื้อซองมันมาสิกาจักซองซุ่มนี่อันนี้ก็บพักกวงตุง่งฮะซองมันกับบมีพี่เนาะประกาศกาญยิ่งใหญ่น่ะนนนะมันคล้ายดีคล้ายดีคล้ายดีอะไรลรอไปซองเถอะแหละยั่งบุมีซองมันปักกาดกาญยิ่ใหญ่ที่กัเจ้าพัดใส่น้ำมันห้อยนะพี่เนาะจะเส่หม้อแมนขนาดหม้แมนพัดกวงตุง่งเขจ้าว่า สิได้ลงไปหาบ่งในเมืองก็แล้วเนี่ยบ้านทำคล้ายดีอยู่เชมกับค้ายดีเนาะหลังจากลองซือบุญไปเสร็วพี่น้องลองซือแบบเข้ากับตัดไหวเนาะตัดไหวเวลามีงานนะาพี่น้องเขาจมจะบุญไปหาเสาสุดเสาสิดเพียงเนาะอันนี้ก็ตัดไหวตัดเอาแบบเอาหุ่นของตัวเองเลยที่จริงอยากถ่ายอยากได้แบบซ้ำเล่นเลยก็มีแต่ว่าเข้าไปอยากได้แบบเป็นหุ่นให้เองตัดแบบเออซับซวนท้องเห่านะพี่น้องก็เลยตัดนี่ก็ได้ประมาณนี้โอเคบ่ะพี่น้อง ยูแล่าชูร้ายไปดองก็จะจ้าหมักแบบตัดสุดเนาะตัดเป็นแบบสุดเสือไม้เป็นแฟบผายแฝ่ข้ามก็ว่ากันไปมันก็แล้วแต่คนหมักอ่อนอ่ะก็สีมีร้ายสุดอยู่นี่อันนีนสุดนี่อ่อนอันเนี้ยอ่อนจูร่ยโยเอฟซีตอนเราตะอ่อนท่าไแบบเปิดสองถุกเลยอยู่ในสองอดียเนาวเพิ่นใจดีเพิ่นก็เลยสื่อหายคนละสุดเกิดกับสุดเส้าของเส้าขีมเนาะเพิ่อุดนุ้นเส้าขีมเลยว่านีทราบพี่น้องแล้วก็เลยหายอัน ซุ่มอ่อนห้วก็่ซุ่มสดีมเส้าขี้แบนี้เนาะอันนี้เป็นผาเหลื่อมเป็นผาไมเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นซีอันออกทะเลทะเลเนี่ยแล้วก็มีอ่ะครูเสืออันนี้ก็อันนี้ก็อนนกอ,อนตัดเพื่อนเอวดาวพื่กันหมูดจะคือกันเลยพี่น้องมูดกระดุมหรือว่าอ่าค,มค,คอมันเป็นคอเป็นคออะไรเนาะพี่น้อง นี่ก็จะประมาณนี้นจ้ะเวลาใสชุดไหมเ้าใส,าใสกับผัวค่ำน,นะพี่น้องใสแขนค่นำใสข้อค่ำประมาณต่างหูค่ำมันจะขืนอันนี้กับเบอร์รี่แคนมันอยากจับยับเนาะพวกเสือไหมโบซักดูก็ได้พี่น้องมันจะตายสีวานี่อันนี้เป็นอีกตัวเนึงนะ่งขออันเนาะแต่จะมีอีกตัวหนึ่งคือ แดงมาเลยพี่น้องเนี่ยจะเป็นสีแดงคอต่างคือการแต้มมันคนละโมนเนี่ยนะจะเป็นคอต่างจะเป็นมีอันมีคอน้องอ่อนจะบมีข้อแบบนี้เป็นแถบคอนะพี่น้องที่จริงถ้าอ่อนอยากใส่ก็ได้ใส่แบบเป็นเป็นแบบแบบคล้แบบายๆกับตีนสีของอ่อนตีนสีนอ่อนนะพี่น้องเอามาใส่นี่ก็ได้มันกับสีห้คงมู้สึดอีกแบบนึงพี่น้องอันนี้ก็ ไปซื้ออันนี้มันโบเดตัสเลตัวนี้นะไปซื้อในื้หาเลยนี่จ้าสีแดงอันนี้สีแดงมานะพป่น้องชีเป็นชีแบบที่ออนไซคกับมาเออกับงามพื่กงกันอนปะมันกะเออเขากพ็พิิวเฮาอยู่นะพี่น้องนะแต่ถ้าไซสีแดงดมันจะขืนกววลัวจังเนาะสีแดง <laughs> นี่เราพี่น้องหากระหดพักแล้วโอ้ม่ <laughs> ก็เลยมาอัน ตัดแล้วก็เลยมาลองใส่ให้อันเอฟซเบิงว่ามันคืออยู่บ่พี่น้องถาา้าพครชนใจก็มาตัดได้เด้อได้นอกพี่น้องเพื่อนอันบันไก่เพื่อนเคียนบันศอกบ,บันยางเพราะว่าเพื่อนได้ดาวแล้วก็ตัดงานเพื่อเห็นหแหละพี่น้องเพูนก็สิประมาณนี้เลยเนาะเนาะพูนอนประมาณนี้พี่น้องนอนอง,งามเดแล้วตัดนะพี่น้องเขาก็พูนเลยเวลาไปดองหรือว่าใส่ลงใส่บาทก็ได้อยูเล้าเขาจะจะใส่ ใส่ฉินนาะพี่น้องลงเวลาลงเซบาทแล้วก็มีผักเบียงบายอืมโอเคนาะพี่น้อง้องงามยู่เนาะงามอยู่นะจ๊ะมีหนอไปเอาโซงตัวคุณเอาตัวเดียวเอาแต่ตัวนี้เนาะเอาไว้หรือว่าเ้าจะใส่เขาเพราะควนงานตัวเองกันเลงามคือกันอู้คืองามจิ๋ว่ะ งามมากพี่น้องที่ทะเลก็งามเป็นหมู่เดียวกันเลยได้เลยหมู่เดียวกันบ่ห่มงก่อนขายเคียงแต่ว่าโบเมียนนะพะว่่าอ,อยูนี่มันจะมีนี้บ่เดี๋สยสีใสต้นอันตัวนี้เอฟซีเคยเห็นแหละออนเจอออนไซอันไปดองแล้วดองอายอยู่สมสะอาดไอเวนบ่ยกสว่างสว่างพี่น้องปึ๊บพี่น้อง สีแดงกับอีกแบบหนึ่งนี่สีแดงตัวอาลุชช่มาแขนนั่นอยากสั่นๆแน่นี่เนาะพี่น่องในจำมีแผลคอเนาะอันนี้กะแบบเออให้ลาไปงานด้วยกันไปใส่แขนก็จะคาจะซาวจะซาวก็สีแดงก็ไปงานก็สีแดงอู้นพี่น่องคุชชั่ว่าเพราะว่าตอนใส่ทำอันรองทำาี๊ดเอเดาหาใหลอดแล้วก็เกะห้เน่อหรือว่าถ้าห้าอ้วน ถ้ากับแมงกนี่ออกก็ไดใใ้แล้วนิบออกแไวอ่อนสีลดน้ำน้ำอยู่ในน้องเลืออ้วนแห้งล่ะนี่จะเป็นสีแดงซอยโหวนในพี่น้องว่าสีข้ามสีข้ามนอกจากนี้ที่อ่อนใส่เมื่อกี้นี่อันนี้เป็นสีแดงนะจ๊ะเอาไ,ไปงานอู้สวยนนว่ะพี่น้องขึ้นเนาะขื่นกบผิวนเนาะพี่น้องเนาะใส่แห้งหรอแห้งแบบคือขาวขึ้นนะน่คืองามว่ะพี่น้อง แต่ตัวนี้ยังบบมีสินนะจะไปซะแหละที่จริงต้องมีสินครูกัมนันเนาะแต่่เมีสิซื้อมาใสายย่ยกอ้อนมางมาแต่งตัวแบบผาไหมล่าว่างลงวัดลง่าปไปงานเนาะคือว่างนี่แคบคอ,ะอจะเป็นอันนี้นางพี่เนาะก็เอาเข่าอีกก็ได้ว่ามันแบบมันอันนี้วงโพดเอาเอาซ้ำเอาเข่าแบบนี้ก,ก็ได้ะสวย ฉิลองซินเห็บมึงว่าน้องอ้าอีฟสี่อ้าหัวส่วยการมาออนไซซีได้คือเนาะพี่น้องอันนี้เขากำลังาซียังมัอนออกทะเลทะเลเขียว,วๆนะเขียวแบบเขียวอ่อนๆนะพี่น้องเอื้ออันนี้เพิ่งอยากขับๆลเ,เลยเนาะเยี๋มางเรียองโซนไอพี่น้องออนไซซีได้คืนจินตาถาว่าซีได้อ่ะ สิอันตัดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งแต่ว่ามูยืมไปอันนั้นจะเป็นเอาสมอัน,นเอาหมกหมวกแน่เน,นาะงัามบวชสีขามเนาะจะเป็นสีขามอุ้ย,น,ยนี่ คือพี่น้องมนนี่กมะมาอันกระเทิร์นมาสิอันทายให้เบิ้งอันตัวเดียวแล้วพี่น้องก็เลยก็เลยหายเอามาหายเบิง้งงลายแบบนะพี่น้องมาเลือกสอนในวัดอันซีในมอก็อ่อนทน,นะพี่น้องอันนี้วัดไปงานงานดงอ่อนนะคือสิโบงาณดอกสีนี้งานเด่นสีได้อันใสไปงานมูก่อนนะพี่น้องพี่น้องพี่น้องไปได้ไดมืัอนี่ อากาศหอนบอกพี่น้องทางฟังไทยทางนี้ห้อนหอนหอนเอาเอาตอนตอนเสวกันหนาวตอนแรกกะหนาวนาวตอนคำคำประมาณคำคำเรื่องอันนี้นะพี่น้องอันนี้ยังหอนเอาตอนที่เพีงแห่งแดดแดดคักแดดในพี่น้องเอ้ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้อ่อนกะฝากไว้ตอนนี้เนาะทามากกันอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กําังใจอ่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มมีกําลังใจคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฝากเป็นกํารังใจอ่อนอยู่กับอ่อนเดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อ่อนกะขอ ลาไปทานีีก็นนองพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายสบายดี